โอเคครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Detroit Become Human นะครับ Detroit Become Human Gear เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันเกม PS4 ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ Steam เขาประกาศแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะกำหนดวางจำหน่าย 18 มิถุนายน เอ๊ะหรือว่า 16 วะช่างแม่งเหอะ ที่แน่ๆคือเนี่ยตอนนี้เขาปล่อย demo มาแล้ว ก็เลยคิดว่าจะลองเล่นกันดูสักหน่อยละกันนะ คงไม่ว่ากันใช่ไหมโอเค ผมก็ไม่มี PS4 อะนะ ผมก็เลยมาเล่น Detroit กันสักหน่อยใน PC บ้าง ผมก็ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆให้พอได้อะโอเค มาเลย Start Demo คุณแน่ ไม่เกก็จะเข้าเนี่ยเนี่ยไง เลือกความยาก ฉันต้องการโฟกัสกับเรื่องราวและด้วย ควบคุมแบบง่ายๆ แล้วก็ มีโอกาสแก้ตัว แล้วก็โอกาสที่จะสูญเสียตัวละครน้อยที่สุด โอเคมา cancel ไปเลย วันที่ 15 สิงหา 2038 เวลา 2 ทุ่ม 29 นาที ภาพสวยในขนาดปรับ high นะ ยังไม่ใช่ ultra นะฮะ ยังไม่ใช่ภาพสูงสุด สเปคผมทำได้แค่นี้เอง ผมว่ามันก็สวยเนี่ยโอ้ภาพสวย เฮ้ยเจ้าเป็นไง หล่อเท่เลย ผมก็ไม่ใช่คนที่จะแปลภาษาอังกฤษ
交渉人が到着。
โอเค นี่มาแล้ว
繰り返す。
ขอย้ำ
到着。
ผู้เจรจาเข้ามาแล้ว อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ผมอยากลอง feel ญี่ปุ่นบ้าง หลายคนแม่ง feel ผมเห็นหลายคนชอบเล่นภาษาอังกฤษมาก มาลอง feel ญี่ปุ่นบ้างดีกว่า มา ผมลืมบอก คราวนี้ขอเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างดีกว่า นี่โอเคทำตามหน้าที่ คิดว่าทุกคนคงจะรู้หมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ต้องอธิบายให้ มากความนัก แต่ก็ดูไปเลย โอเคไปมาที่เดิม ช่วยด้วยไม่หยุด ฉันเสียเธอไม่ได้ ดาฟโกลมิ เอาด้วยแล้วกัน ปลาก็มีชีวิต เราเป็นคนดีแม้จะ genocide เป็นไง เฮ้ย ตอแหว เก็บปะ เลขสิครับได้โปรดช่วยคุณด้วย คุณต้องช่วยเด็ก เดี๋ยวนะ นี่คุณเป็นหุ่นยนต์เหรอเนี่ย พวกคุณส่งหุ่นยนต์มาเนี่ย เดี๋ยว คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณเนี่ยคุณทำไมคุณไม่ส่งตัวเป็นๆมาให้ล่ะ คนจริงๆอ่ะ ไม่ส่งคนจริงๆมา อย่าปล่อยให้มันใกล้เธอนะ คุณไม่ต้องเสียเวลาส่งไอ้หุ่นไอ้บ้าหมอนี่เหรอ ตั้งแม่งไม่เวลามาได้ขนาดนี้หรอก เรามาดูรอบๆกันดีกว่า ผมรอยิงตรงนี้ ผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะ ก็ลองเข้าไป ดูรอบๆสิ ไปคุยกับกัปตันก่อนโอเคโอเคโอเค ไอสัตว์ อยู่นู่นใช่ไหม ได้ เลขสิครับ อุ้ย
アラン隊長、
กัปตันไอแลนด์
私はコナー、
ผมชื่อคอนเนอร์
サイバーライフのアンドロイドです。
ผมเป็นหุ่นยนต์จากที่ถูกส่งจากไซเบอร์ไลฟ์
奴は制御不能だ。
มันยิงทุกอย่างที่มันเดิน
俺の部下もすでに2 人やられた。
และยิงทำให้คนของเราตายไปแล้ว
だが奴を撃てば
เราควรจะจัดการมันอย่างง่ายแต่พวกมันมีตัวประกันถ้าเกิดล่วงไปก็
バルコニーから落ちて娘も道連れだ。
แต่ก็ลงด้วย โอเค
精神的なショックを受けたという報告は。
มันอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์หรือเปล่าครับ
さあ、知らないな。
จะไปรู้เหรอแล้วมันสำคัญด้วยเหรอ
どうでもいいだろう。
交渉するには情報が必要ですから。
ผมต้องการข้อมูลที่จะเป็นการต่อรองได้ดีที่สุด
様子がおかしかったという報告はありましたか？
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับ ผู้เกี่ยวข้องนี้ไหมครับ
いいか、
ฟังนะ
子供を救うことだけ考えろ。
จะช่วยเด็กนั้นคือทุกอย่างที่เราต้องทำ
お前があのアンドロイドを止められなきゃ、
แม้ว่านายจะเจรจามันหรือไม่
俺が始末をつける。
หรือให้ฉันทำเองเข้าใจบ่ไอสัตว์ เฮ้ยคุณนี่มัน ใจร้ายจังเลยนะ เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นและทำการช่วยเหลือตัวประกันโอเคได้ครับ เริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลย เอ๊ะ กด Y สแกน โอเค MS 853 Black Hawk Capacity 17 เราโอเคอันนี้ได้ นั่นมันรายละเอียดปืนนะผมไม่ค่อยแน่ใจส่วนอันนี้คืออะไรฮะ กระสุนเหรออ๋อ.355 ammunition โอเค ประติดประต่อที่เกิดขึ้นซะ ย้อนอย่างนี้นะโอเค ดีเวียนได้เอาปืนของพ่อไป ปืนของ นี่มาแล้วก็ทำของตกใส่ เรามีอะไรอีกไหมโอเคเดินไป มันวิ่งไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้ดีเนอะ นี่โอเคเข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วนี่มาสิ ลองเล่นดู นี่เดเนียลหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดในโลกเลยสวัสดีสิเดเนียล สวัสดี เพื่อนที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะ โอเคมีความสำคัญกันโอเคมา ความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นแล้ว โอเค ไหนลองเปิดฟัง <laughs> มันไม่ได้เด็กไม่ได้ยินเสียงปืนก็เพราะนี่เองสินะ ถึงว่าทำไมถึงไม่ได้ยินเสียง อันนี้เรามีอะไรอีกไหมที่เรายังขาด โอเค ขอเดินรอบๆก่อนอันนี้ไม่เอ้ยลองดูดีกว่า ดูรอบๆมีอะไรเกี่ยวข้องไหม ไม่มั้ง ไม่มี เดี๋ยวนะมีอะไรอีกตรงนี้ยังไม่ได้สังเกตเลยนี่หว่า
全員その場で待機。
ทุกหน่วยโปรดทราบตัวประกันอยู่ด้านนอก
アンドロイドが故意に人間の命を奪った初めての事例。
เป็นที่ ยืนยันแล้วครับว่าตอนนี้มีการบุกรุกมาตอนนี้หน่วยสวาทได้ทำการเตรียมพร้อมที่จะจู่โจมและก็
情報によると現在SWAT チームが射撃準備をしており、またデトロイトのダウン。
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็รู้สถานการณ์พอแล้ว นี่อะไรปิด ครอบครัวกำลังทำอาหาร ความสำเร็จเริ่มลดลงแล้วนะเฮ้ยถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยเราแย่เลย หลีก <laughs> หลีกดูดีๆนี่อะไรเนี่ย ไปพ้นเลยนะเว้ยหรือใจฉันโดดอ่ะ เดินเดินเดินผิดทางเพื่อนอุ้ยอุ้ยเชี่ยตายแก โอ้ยบ้าเฮ้ยช่วยคุ้มกันที่ เสียชีวิตแล้วเพราะ โอเคถูกยิงบนหัวใจเลยเหรอวะโอเค ด้านขวาของหัวใจโอเค แล้วก็ บนมือนี้ ได้มีการลอยจับปืนไว้โอเค ประติดประต่อที่เกิดขึ้นครับ หรืออะไร เฮ้ย ดูนี่ ตำรวจได้ยิง โอเคได้ยิงเลยดีเวียนแล้วก็ตัวประกัน เกือบจะถูกยิงด้วยโอ้โหกำลังจะถูกยิงแล้วก็เลยเสียชีวิต อีกสักรอบเมื่อกี้ลืมดูว่าปืนอยู่ไหนวะ นี่ไงปืน เจออาวุธแล้ว
繰り返す。1名負傷、至急退避せよ。
โอเค หยิบปืนมาแบบนี้ เอามันมา จะได้เอามาเจรจา โอเคไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรผมเกือบตายแล้ว เราขาดอะไรอีกไหม ตรงนู้นอีก โอ้ย
アンドロイド野郎め。
โอ้ยช่างน่าเวทนาจริงๆเลย นี่คืออะไรฮะเสียชีวิตฟิลิปส์โจนจอนอ๋อฟิลิปส์จอน สูง6เมตรเอ๊ะหรือ6นิ้วเหรอไม่แน่ใจ แล้วก็หนัก187ลืมค่าเลยเรียนไม่ได้เรียนมาเยอะโอเคไม่เป็นไร วิเคราะห์มา ตอนนี้อะไรถูกยิงจากด้าน ล่างมันจะเป็นไตนะมั้งใช่ไหม ผมไม่มีความรู้เลย โอเคช่างมันเถอะช่างมันเถอะ โดนยิงอีกแล้ว โอเคตรงนี้ด้วย นี่ไงขาดยิง3นัดเลย โอ้โหปอด โดนหนักกันในนี้ตายแน่นอนนะ ประติดประต่อก่อนเลยมา วุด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 ย้อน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 สอนย้อนสอน นี่แหละ คุณพ่อกำลังถืออะไรบางอย่างแล้วก็ ปังเอือก นู่นสินะ เจอแล้ว อ่ะหยิบมาดูสิเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะปลดล็อกดู คุณได้สั่งซื้อ AP 700 Android ได้ถูก ดีเวนตอนนั้นก็จะถูกวางแทนที่สินะเข้าใจแล้ว สิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือ โอเค unlock dialog ที่เกิดขึ้นได้แล้วความ 80% ดังนั้นก็ไม่น่าจะเหลือแล้วงั้นก็เหลือแค่ไปหาช่วงพรุ่งนี้ เอาละฉันจะไปหานะ ทุกหน่วยเตรียมพร้อมยิง
何が待機だ。
เราจะรออะไรเนี่ยฮะจัดการ M5 นี่สิ โอเคตัวประกันได้บาดเจ็บด้วย เฮ้ย เด็กน้อยเอ้ย โอ้ย เว้ยนี่ยิงไม่คิดจะรอกูเลย แม่ <laughs> โอเค โมเดล PL 600ซีรีส์369หุ่นตัวนี้เป็นหุ่น PL 8 PL 600เหรอ โอเคมันจะมีชื่อรุ่นซีรีส์ด้วยแม่ฮิวมาเกียนี่มันฮิวมาเกียจริงๆ ติด Zero One มากจนเรียกฮิวมาเกียไปแล้วเนี่ย มาขอดูหน่อยดิ โอ้ตัวประกันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เข้าใจแล้ว เอาละบุกแล้วฉันจะบุกไปแล้วล่ะปล่อยซะ ฉันจัดการเอง แน่มันยิงกู ถอยออกไป
近づいたら飛び降りるぞ。
อย่าเข้ามาใกล้ไม่งั้นฉันจะกระโดดไม่อย่าเลยฉันขอร้องนะหนูขอร้องล่ะ เอาไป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  ดักไว้ละ เสร็จกูละ ชื่อก่อนเลย
やあダニエル。
ไงเดเนียล
僕はコナーだ。
ผมชื่อคอนเนอร์
俺の名前を。
รู้จักชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ
他にもいろいろ知っているよ。
ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณเลย
君を助けに来たんだ。
แล้วผมมาที่นี่เพื่อเอาพาคุณออกไป ไอ้ แย่แล้ว โอ้ยใจเย็นนะ
怒っているんだろうダニエル。
ผมรู้คุณโกรธแดเนียล
だけど僕を信じて。
แต่คุณจะต้องเชื่อใจผม
君を助けたいんだ。
และผมช่วยคุณ
助けなんかいらない。
ผมไม่ได้อยากให้คุณช่วย
お前にわかるもんか。
ไม่มีใครช่วยคุณได้
俺はただもう終わらせたいだけだ。終わらせたいだけなんだよ。
ผมต้องการจะหยุดเรื่องนี้ ขอร้องล่ะ
ひどい出血だ。
เขากำลังเสียเลือดมาก
病院に運ばないと彼は死んでしまう。
ถ้าเราไม่พาส่งเขาไปที่โรงพยาบาลเขาต้องตายแน่
人間はどうせいつか死ぬ。
มนุษย์ควรก็ตายหมดแล้วอยู่แล้วล่ะ
今死んだって変わらないだろう。
มันสำคัญนักเหรอที่ใครสักคนจะตายเนี่ย
今から止血の処置をする。
ผมจะขอรักษาเดี๋ยวนี้แหละครับ ขอร้องล่ะ
触るな。
อย่าแตะเขาด้วย
そいつに触ったら殺すぞ。
แตะเขาแล้วก็จะฆ่าเขา
僕は生き物じゃない。
คุณฆ่าผมไม่ได้ผมมีชีวิตไม่มีชีวิตผมเป็นฮิวมาเกีย
殺せないぞ。
<laughs> ฮิวมาเกีย ด่าตลก <laughs> เฮ้ยดู เมื่อกี้คุณยิง
お前の武器は？
คุณมีอาวุธไหม
いや、
ไม่ ผมไม่มีปืน
丸腰だ。嘘をつくな。
คุณโกหก
銃を持ってるんだろ。
ผมรู้ว่าคุณมีปืน
ダニエル、嘘じゃない。
ผมพูดความจริงนะแดเนียลเชื่อผม
信じてくれ。僕は丸腰だ。
ผมอะมาด้วยตัวเปล่า
周りをよく見ろダニエル。
ไม่ใช่กดปุ่มนี้ผิดปุ่ม
もう逃げ場はない。何の罪もない人間の命をまだ奪うつもりか。調子に乗るな。
ไม่สำคัญ
俺を怒らせていいのか。
ฉันถือไพ่เหนือกว่าแล้ว
俺が死ねば
ถ้าฉันตาย
この子も死ぬんだ。
เธอก็ตายด้วย
聞こえたか。
ได้ยินฉันไหม อย่านะเว้ยโอเค
買い替えられると知って
พวกเขาจะแทนที่คุณ
君はショックを受けた。
คุณก็เลยโมโหใช่ไหมล่ะ
なあ、そうなんだろう。
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะครับ
家族の一員だと思ってた。
ฉันรู้ว่าฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
大事な存在だって。
ฉันคิดว่าฉันสำคัญมาก
でも俺は
แต่ก็นะ
ただのおもちゃ。
ผ่านแล้ว
いらなくなったら捨てられるだけなんだ。
เป็นแค่พลาสติกที่ไม่คิด
エマとは仲が良かったんだろう。
เอมม่านั้นสำคัญกับคุณใช่ไหมล่ะ
君は裏切られたと思ったんだろうけど、それは違う。
คุณคิดว่าเธอหักหลังแต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้ผิด
嘘をついてたんだ。
เธอโกหกผม
愛されてると思ってた。
ฉันคิดว่าเธอรักฉัน
だけど違う。
แต่ฉันคิดผิด
この子も他のやつらと同じなんだ。
เดี๋ยวมันก็เหมือนกับผู้ มนุษย์คนอื่นๆเท่านั้นแหละ
やめて。
เฮ้ย เครียด
あの音おかしくなりそうだ。
ฟังเสียงไม่ได้แล้วเว้ย
あのヘリコプターをどこかにやってくれ。
บอกไอ้เฮลิคอปเตอร์บ้าๆนี่ออกไปที่โอเคไป สถานการณ์อยู่ในการควบคุมแล้วไป
ほら、
นี่ไงล่ะ ผมทำตามสิ่งที่คุณต้องการแล้ว
いなくなったぞ。
これが最後のチャンスだ。
นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วเดเนียล
逃せば君は廃棄される。
ถ้าคุณปล่อยพวกเขาจะ
人質を解放する以外道はないんだ。
ปล่อยตัวประกันซะ ผมไม่มีทางเลือกแล้ว
全員引き上げさせろ。
ฉันต้องการออกจากที่นี่
それと車を用意しろ。
ผมต้องการรถ
街から出たら解放してやる。
แล้วเมื่อผมออกไปจากที่เมืองผมจะปล่อยเธอไป
ダニエル、それはできない。
นั่นเป็นไปไม่ได้หรอกเดเนียล
解放すれば
ปล่อยผู้หญิงไป
君を撃たないと約束するよ。
และผมสัญญาว่าคุณจะไม่เจ็บตัว
死ぬのは嫌だ。
ผมไม่อยากตาย
死んだりしない。
คุณจะไม่ตาย
話をするだけだ。
พวกเราคุยกันดีๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
心配はいらないよ。約束する。
ผมให้สัญญาเชื่อใจผม
分かった。
เข้าใจแล้ว
君を信じる。
ผมเชื่อคุณ ปล่อยแล้ว เสร็จกูเลยทีนี้ยิงเลย ยิง ตาย นอนเลย คุณหลอกผมคอนเนอร์
嘘をついたら来ない。俺に嘘。
คุณหลอกผม ว่าไง โอเคไปละ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แม่ ไป จบ <laughs> easy และนี่ก็คือแผนผังของ นี่ต่างๆของฉากนั้นนะครับก็จะปลดล็อกมาถ้าเราเล่นมาแล้วเนี่ยโอเค snipe เราจะย้อนกลับไปเล่นได้ไหมเนี่ยโชว์ legend dialogue คุณจะเล่นฉากนี้แล้วเห็นความแตกต่างไหม Yes Yes เดี๋ยวผมขอจัดการเองฮะ มานี่ฉันมาแล้ว เฮ้ย ยิง
来るな！
ถอยไป
近づいたら飛び降りるぞ！
เข้ามาอีกทีแล้วก็ฉันกระโดดแน่ มันก็ได้อารมณ์นะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยไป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  ชื่อก่อนเลย
やあダニエル。
ไงแดเนียล
僕はコナーだ。
ผมชื่อคอนเนอร์
俺の名前を。
รู้จักชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ
他にもいろいろ知っているよ。
ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ
君を助けに来たんだ。
ผมมาที่นี่เพื่อพาคุณออกไป กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยเกลียด อ่ะเริ่มจาก basic ก่อน
怒っているんだろうダニエル。
ผมรู้คุณโกรธนะเดเนียล
だけど僕を信じて。
แต่คุณต้องเชื่อใจผมแล้วพาคุณออกไป
君を助けたい。助けなんかいらない。
ผมไม่ต้องการให้คุณช่วย
お前にわかるもんか。
ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอก
俺はただもう終わらせたいだけだ。
ผมอะ ต้องการที่จะหยุด
終わらせたいだけなんだよ。
ผมต้องการทุกอย่างมันหยุดลง
お前の武器は？
มีอาวุธหรือเปล่า
いや、
ไม่
丸腰だ。
ผมไม่มีอาวุธ
嘘をつくな。
แกโกหก
銃を持ってるんだろ。
ฉันรู้ว่าแกมีปืน
ダニエル、嘘じゃない。
ผมพูดความจริงอยู่นะครับเดเนียล
信じてくれ。僕は丸腰だ。
ผมมาด้วยตัวเปล่า
買い替えられると知って君はショックを受けた。
พวกเขาจะแทนที่คุณคุณก็เลยโมโหใช่ไหมล่ะ
なあ、そうなんだろう。
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
家族の一員だと思ってた。
ฉันนึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
大事な存在だって。
ฉันคิดว่าฉันสำคัญ
でも俺はただのおもちゃ。
แต่ฉันมันก็แค่ของเล่นของเขาแหละ
いらなくなったら捨てられるだけなんだ。
พอหมดประโยชน์ก็ทิ้งขว้างเลย แป๊บนึงครับขอแป๊บนึงครับ ไม่ไหวแล้วชิบหาย เฮ้ยเขากำลังเสียเลือดมาก
ひどい出血だ。病院に運ばないと彼は死んでしまう。
ถ้าเราไม่จัดการเขาถ้าเราไม่พาเขาไปที่โรงพยาบาลเขาต้องตายแน่
人間はどうせいつか死ぬ。
มนุษย์เขาก็ต้องตายอยู่แล้ว
今死んだって変わらないだろう。
สำคัญนักเหรอถ้าเขาจะตายสักคนหนึ่งอ่ะ
今から止血の処置をする。
ผมจะขอรักษาตัวเขาสักหน่อยนะครับ
触るな。
อย่าตามมันนะเว้ย
そいつに触ったら殺すぞ。
แต่เขาจะฆ่าแกแน่
僕は生き物じゃない。
คุณฆ่าผมไม่ได้ผมมันฮิวมาเกียร์ไม่มีชีวิต
殺せないぞ。
<laughs> คุณตีนี่แกมึงจะกวนตีอะไรกูนักหนา เป็นไง เมื่อกี้มึงยิงกูกูสาพูดดีๆไม่ชอบนะ
エマとは仲が良かったんだろう。
ผมรู้ว่าคุณกับเอม่าสนิทมาก
君は裏切られたと思ったんだろうけど、それは違う。
คุณคิดว่าเธอหักหลังเขาแต่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ามาโกหกผม
嘘をついてたんだ。愛されてると思ってた。
ฉันคิดว่าเธอรักฉัน
だけど違う。
แต่ฉันคิดผิด
この子も他の奴らと同じなんだ。
เธอก็แค่ เธอก็เหมือนกับคนอื่นแล้วแหละ
ダニエル、
ฟังนะ
君は何も悪くない。
ผมรู้นะไม่ใช่ความผิดคุณ
君が感じているその感情はソフトウェアのエラーなんだよ。
ปัญหาต่างๆนั่นแหละมันทำให้ปัญหาซอฟต์แวร์มัน error
そうだ、
ไม่หรอก มันไม่ใช่ความผิดฉัน
俺のせいじゃない。
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้เลย
こんなはずじゃ。愛してたんだ。
ฉันรักพวกเขา
なのに
คุณก็รู้
彼らにとって俺は
แต่มันฉันไม่สำคัญกับเขาแล้ว
命令を聞くだけのただの奴隷だった。
เป็นแค่ทาสที่ถูกสั่งไปมา ฉันทนฟังมันไม่ได้อีกแล้วนะ
あの音おかしくなりそうだ。あのヘリコプターをどこかにやってくれ。
บอกเฮลิคอปเตอร์นั่นพามันออกไปทีสิ สถานการณ์ตอนนี้อยู่ในการควบคุมแล้ว รีบไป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 
ほら、
นี่ไง
いなくなったぞ。
ผมทำตามที่คุณต้องการแล้ว ลอง
ダニエル、僕を信じてくれ。
คุณต้องเชื่อใจผมเดเนียล
約束だ。
ปล่อยตัวประกันไปแล้วผมสัญญาว่าทุกอย่างจะต้องสงบสุขดี
人質を解放すれば君を傷つけたりしない。全員引き上げさせろ。
ผมต้องการให้ทุกคนออกไป และ
それと車を用意しろ。街から出たら解放してやる。
ผมต้องการรถ เมื่อผมออกไปข้างนอกแล้วก็ผมจะออกไป ไม่ไหวแล้วขอสักหน่อยแล้วกัน นี่แหละยิงแม่งเลย พูด ของง่ายๆไม่ต้องการชอบมาต่อรองนะ นี่เท่กว่าเยอะตายไปซะไอ้เมน เนี่ยแหละว่าชอบมันเท่เกิน ถึงจะดูโหดร้ายอยู่ก็บ้างแต่ก็ช่วยตัวประกันได้ก็ไม่ได้ทำผิดกฎซะหน่อยแค่วิธีการมันรุนแรงอะนะ เฮ้อเป็นไงปืนเท่ใช้ได้เอาไปเลยพี่ให้ผมจัดการไปแล้ว เดินเท่ จบ <laughs> เท่เลยเฮ้ยคอนเนอร์กูเนี่ยแหละสิ่งที่กูอยากจะเป็น ช่วยคนได้เว้ยมันต้องสมวิธีการได้เหรอวะแค่ช่วยคนก็พอ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์คอมเมนต์นะด้วยนะฮะอ้อสำหรับใครที่ถามหาโซนิกก็ไม่ต้องห่วงนะฮะผมก็ยังดำเนินการทำอยู่เพียงแต่ผมแค่ทำโปรเจกต์ลับอยู่ด้วยนะครับในช่อง SurpassBlu Studio นะเจ๊ถ้าชอบก็ลองไปติดตามในช่อง YouTube หรือไม่ก็ Facebook Fanpage ดูแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทั้งหลาย บ๊ายบาย